สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแกะกล่องนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าข้างในนี้คืออะไรนะครับ ผมพอดี เจ้าของนะครับผมก็คือเป็น ทีมผู้สร้าง รุ่นมงคล168ทั้ง1และก็2นะครับ นะจากที่ผมรีวิวไปนะครับ ใน คลิปล่าสุดนะครับผม อันนี้ก็เขาไม่ได้แจ้งนะว่าเขาส่งมาแล้วหรือว่าไงนะแต่ผมนี่ จะมีตาปั๊มเห็นไหม จะมีตาปั๊มทีมงานใจเกินร้อยนะครับผมก็คือว่ากล่องนี้ผมไปร่วม กิจกรรมนะครับผมกิจกรรม ก่อนที่จะปลูกเสก มหามงคล1682นั่นเองนะครับผมพอดีผมไปลองดูนะครับผม ไปคอมเมนต์อะไรประมาณเนี้ยนะ สรุปว่าผมได้นะครับแต่เขาบอกว่าเขาจะแจกรางวัลให้ ก็เลยไม่รู้ว่าทางทีมงานใจเกินร้อยเขาจะให้อะไรผมนะครับผมเดี๋ยวจะมาแกะดูกัน นะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น นะ นานจะได้รางวัลนะ <laughs> จะได้รางวัล แต่ผมว่าน่าจะเป็น รุ่น มงคลมหามงคล168รุ่น2นะผมว่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เนื้ออะไรยังไงนะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เขาส่งมาเขาไม่บอกเลยนะครับผม นี่ครับ อ๋อน่าจะเป็นเหล็กน้ำพีนะทุกคน นะ น่าจะเป็นเหล็กน้ำพี นี่นะครับ นี่ มาเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาแกะ ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ ทางทีมงานเขาก็ใจดีเนาะเขาก็ ไม่คิดว่าจะได้นะ ถ้ากล่องนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหล็กน้ำพีอ่ะ นี่นะครับ ปึ๊บ กล่อง นี่นะครับ นี่นะครับผม เอานะ ปึ๊บนี่นะครับผม นี่ก็คือเป็นเหล็กน้ำพีนะครับผมโอ้โหสวยเนี่ย เขาบอกว่าตอกแจกแจกแจกนะครับผมมาดู นี่นะครับ ก็เป็นรายการแจกศูนย์จองนั่นเองนะครับผม แต่อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่ได้รางวัลคือเขาจะตอกแจก2แจกนะครับผม นี่นะครับ สวยงามครับผมสวยงาม ให้ดูกันชัดๆนะครับผม ก็รีวิวในตัวเนาะว่าเป็นอันนี้คือเหรียญแจกนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งนี่เหรียญแจกนี่เป็นพันเลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่คือขอบ ด้านหลังนี่สวยมาก นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมจาก ทีมงานใจเกินร้อยนะครับผมผู้สร้างนะครับผมที่ผมได้ไปร่วมทำกิจกรรมนะครับก็ปรากฏว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่จะได้รับรางวัลนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาคัดกี่คนนะครับ แต่ผมก็คอมเมนต์ ประมาณ10คนแรกนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่นะครับ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว คนที่เช่าบูชากับผมไปนะครับสำหรับรุ่นมหามงคล168นะครับผมจดรายชื่อหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำ ฉลากนะครับกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรน่าจะใช้แบบเดิมนะครับใช้หมุนวงล้อเอานะครับใครที่เป็นผู้โชคดีก็จะมีค่าบริการนะครับผมค่าเดินทางนะ ค่าตั๋วนะครับผม49 บาทนะครับ ไปทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ